จะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งกิจกรรมการแข่งเรือกันแน่บ่ได้แข่งเรืออยู่ที่ประเทศไทยค่ะ แต่ว่าแข่งเรืออยู่ที่ประเทศกัมพูชา แต่ว่ามีทางจังหวัดศรีสะเกษนะคะร่วมสืบสานประเพณีการแข่งเรือนำนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุดรมีชัย เพื่อที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกะกัมพูชานั่นเองค่ะ โดยนายอนุรัตน์ธรรมประจำจิตนะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยคณะหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดอีสานตอนล่างนะคะ ซึ่งก็มีพื้นที่ติดชายแดนไทยกัมพูชา เพิ่นก็เดินทางนะคะไปร่วมงานประเพณีแข่งเรือปี 2566 ซึ่งจัดอยู่ที่บริเวณสวนสุขภาพด้านหน้าศาลากลางจังหวัดอุดรมีชัย
โอ้โฮ ครับ
ราชอาณาจักรกัมพูชานะคะ ซึ่งก็มีนายแปนโกศลนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยเพื่อได้เป็นประธานในพิธีและก็มีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานความมั่นคง และก็ประชาชนชาวจังหวัดอุดรมีชัย ราชอาณาจักรกัมพูชาร่วมให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งทางจังหวัดศรีสะเกษประเทศไทย กับจังหวัดอุดรมีชัยราชอาณาจักรกัมพูชา ได้มีความสัมพันธ์นะคะที่แน่นแฟ้นด้วยมิตรไมตรีอันดีต่อกันมาอย่างยาวนาน ในโอกาสที่จังหวัดอุดรมีชัยได้จัดงานประเพณีแข่งเรือปีนี้นับเป็นการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีของบรรพบุรุษ และก็ส่งเสริมประเพณีอันดีงามเอาไว้เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างส่วนราชการประชาชนไทยและก็กัมพูชานั่นเองนะคะ ซึ่งก็มีกีฬาพื้นบ้านเป็นสื่อกลางเชื่อมความสัมพันธ์ทางมิติวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ